ถามหาน้องเบลล่ากันใหญ่เลยครับที่เปย์วันนั้น
โอ้ยเบลล่าอย่าไปเปย์อย่างนั้นนะจนหมดเจ๊งเลยลูกมา
บอกท่านหล่อมากหน้าใสมาก
ครับ เสื้อก็ จะ เอฟ ซี สงสัยว่าผมมีเสื้อกี่ตัวก็ส่วนใหญ่จะเป็น เอฟ ซี แหละครับซื้อมาให้ตอนหลังนี่นะครับ เบอร์ เอ็กซ์ แอล เบอร์ เอ็กซ์ แอล นะครับมาบางคน สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล เลยใหญ่ ใหญ่แล้วแต่ว่าก็ใส่ทุกตัวนะฮะโดยปกติถ้าผมไปซื้อเองนี่ก็จะซื้อ ที่บิ๊กซี ไปดูเสื้อบิ๊กซีลายแบบนี้มันก็จะมีราคาตัวหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาท คล้ายๆกันนะฮะ ผมคิดว่าอะไรก็ได้มันห่อหุ้มร่างกายได้แล้วมันสะอาด ก็ ใช้ใช้ไปนะฮะ ผมไปถือศีลมา ก็ปรากฏว่ามันช่วงมรสุมพายุเข้าพอดี กางเต็นท์อย่างดีเลยนั่งเจริญภาวนาบทลมจะมาก็ปุ๊บทันทีเลยฝนตกหนักมากเลย นี่เต็นท์ผมไม่เปียกนะครับผมถือว่าเป็นวิบากกรรมก็ไม่เป็นไรแต่ปรากฏว่าไอ้ออนนิ่งที่มันกางจากรถผมเนี่ย มันลมพัดจะพังอ่ะ ก็มี เอฟ ซี ฮะมี เอฟ ซี ซึ่งใจดีมากเลยนะครับ เอฟ ซี ผมเนี่ยก็ มาช่วยจับออนนิ่งให้ตัวเขาเปียกหมดเลยเปียกมอมแมมหมดเลยนะครับแล้วก็ยังซื้อลองกองให้อีกสองกิโลนะขอบคุณมากนะครับ ก็นอนเต็นท์ใกล้ๆกัน นะครับ มีความสุขไปไหนก็เจอแต่ เอฟ ซี นะฮะมา
เขาถามปกติท่านเข้าวันไหนบ้างครับ
อะไรนะ
ปกติเข้ามาคลินิกวันไหนครับ
ก็จะเป็นวันอาทิตย์มั้งวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ก็ มาเลี้ยงหลานที่นี่ แล้วก็ลูกชายจะมาหาก็มาที่นี่เพราะว่าผมอยู่ไม่เป็นที่ไงอยู่กาญมั่งกรุงเทพมั่งแล้วก็ไป ทำงานบ้างอย่างเงี้ย จับจุดไม่ได้จับจุดไม่ได้มา
บอกอย่าลืมเรื่องมือขวานะครับวันนี้ต้องต้องมาเล่าใช่
มือขวาไอ้ไก่ใช่ไหม คืออย่างนี้ครับ ที่จริงเขาไม่ได้กลัวตายอะไรนะไอ้ไก่อะ ลูกน้องเนี่ย ผมมองว่าถ้าเขามาเปิดเนี่ยเหมือนผมเนี่ยไปไหนเนี่ยคนก็จำได้หมดเลยจะกินข้าวเข้าห้องน้ำหรือไปไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าคนจำเขาได้เนี่ย ชีวิตเขาจะไม่ปกติ ชีวิตจะไม่ปกติแล้วก็ จะทำให้เขาลำบากฮะเดี๋ยวผมถามเขาก่อนว่าเขาจะมาออกเปล่า ว่าจะมาออกรายการไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะฮะ คือ พวกเราจะมีนิสัยขี้ระแวงอยู่แล้ว ขี้ระแวง ก่อนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะฮะ เขาจะมีพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ป่ามาเพิ่มจำนวนสัตว์ป่าที่คุ้มครองเข้ามานอกจากช้างกระสู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเพิ่มเป็น พวกกระทิงเสือโคร่งอะไร คุ้มครองสัตว์ป่าขึ้นมาเยอะแยะสมัยก่อนจะมีหนังสือชีวิตกลางแจ้งหนังสือเป็นนิตยสารชีวิตกลางแจ้งไอ้ชีวิตกลางแจ้งเนี่ยเริ่มน่าจะมีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสามมาแล้วมั้ง พวกไปเที่ยวป่าก็จะไปยิงเสือโคร่งแล้วมาถ่ายรูปยิงกระทิงถ่ายรูปยิงเก้งยิงกวางถ่ายรูปแต่ผมนี่ไม่ยิงอะไรเลยนะครับแต่ว่าชอบไปเที่ยว ชอบไปเที่ยวเหมือนกับไปแคมปิ้ง ผมติดรถเข้าไป ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เขาจะไปเที่ยวแถว เขาเรียก เขตจังหวัดอุทัยธานีนะครับคือไปจากอำเภอวัดสิงห์เนี่ยจะไปทางตำบลกุดจอกตำบลหนองมะโมงตำบลหนองมะโมงที่เสือดิน เสือดินเสืออ้วนเสือไหวอยู่เนี่ยนะครับ กุดจอกก็ท่านกำนันคม ออกไปบ้านไร่นี่จะเป็นเขตเข้าเขตขกคและผู้ก่อการร้ายผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะฮะแต่ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรรุนแรงมากแต่ถือว่าเป็นเขตผู้ก่อการร้ายแหละ เราจะเข้าไปเที่ยวหมู่บ้านเขาเรียก หมู่บ้านหูช้างมั้งมันเป็นป่านะฮะเป็นป่า คือไปกาลุงสมัยก่อนกาลุงมีตลาดไม่กี่ห้องไม่กี่ห้องแถวนะตลาดกาลุงศาลเจ้าแม่กาลุงที่ว่า เวลาขับรถจากตัวจังหวัดอุทัยจะไปอำเภอบ้านไร่เนี่ยก็จะผ่านตลาดกาลุงนะฮะศาลเจ้าแม่กาลุง ผมติดรถไป ติดรถจี๊ปเข้าไป สิ่งตอนนั้นเบิกเข็มขัดสนามแบบทหารใช้ในสงครามโลก จะเข็มขัดสีเขียวๆเนี่ยจะ คาดติด High Power Automatic หรือเขาเรียก Browning Auto Fight เหมือนคุณรพินทร์ไพวันใช้ ล่าไอ้ลายที่บางลาง นะครับหรือไอ้ดำมหาการอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะเป็น จินตนาการเหมือนกับคุณรพินทร์ไพวันกับเขาบ้าง <laughs> เอาไป พอไปเนี่ยเราก็ไปมันเป็นเป็นที่พักมุงแฝกนะเป็นกระท่อม ถ้าทางใต้เรียกขนำภาคกลางก็เรียกกระท่อมนะครับก็ไปพักที่กระท่อม เพราะตรงจุดเนี้ยเขาบอกว่ามันมีเสือ มันมีเสือมากิน กินวัวชาวบ้านมากินวัวชาวบ้าน ก็หวังจะไปช่วยปราบเสือนะครับ ไปช่วยปราบเสือ พอไปถึงนี่ ปรากฏว่าคณะที่ไปด้วยที่เป็นพรานนำทางเนี่ย เขาก็ไปยิง เก้งมาได้ตัวหนึ่ง นะครับ คราวนี้พอเข้าไป ก็ปรากฏว่าพรานที่เขานำทางเนี่ยเขาไปยิงเก้งได้ตัวหนึ่งเก้งคือฟานน่ะเขาเรียกฟานเก้งนะฮะ ก็เอามาทำ มาชำแหละกัน เพื่อจะทำอาหารกินนะฮะ ตอนนั้นก็ช่วงเย็นละ ข้างๆมันจะมีลำห้วยอยู่ ผมก็เตรียมจะไปอาบน้ำเพราะระหว่างทางมาเนี่ยทางมันในป่าไง ผมต้องมีหน้าที่ช่วยเขาเก็บกิ่งไม้ขวางทางอะไรเหงื่อก็เต็มตัว นุ่งผ้าขาวม้าตัวเดียว นุ่งผ้าขาวม้าตัวเดียวแต่ว่าที่เอวเนี่ยยัง คาดปืนอยู่นะเข็มขัดปืนอยู่นะครับเตรียมจะไปอาบน้ำมันใกล้ค่ำแล้ว ใกล้ค่ำแล้ว เข้าใต้เข้าไฟนะฮะ ก็ปรากฏว่า ปรากฏว่าไอ้ ไอ้พรานอีกคนเนี่ยมันได้ยินเสียงเป๊บฮะ เสียงเป๊บเป๊บอย่างเงี้ย มันก็บอกว่าเสียงฟานเสียงเก้งนะฮะ เสียงฟานเสียงเก้งมันก็เตรียมจะไปยิงอีกตัว เดี๋ยวมึนหัวหน่อยนะกล้องมัน <laughs> ผมก็ตั้งมัน ไอ้ห่ามันหมุนไปซ้ายก็ไปขวาไปขวาก็ไปซ้ายกูละงงกับมันจริงมา ก็ เขาก็ถือปืนปืน ลูกซองหรือปืนแก๊ปไปกระบอกหนึ่งแล้วเขามีไฟตอนนั้นมีไฟ ไฟติดติดที่หัวแล้วแต่ไม่ใช่ไฟใช้แบตเตอรี่นะ จะใช้ลังถ่าน
อ๋อครับ
ใช้ลังถ่านหลายๆก้อนน่ะถ่านไฟฉาย ถ่านไฟฉายเนี่ยหลายๆก้อนน่ะไป ตรงที่มันไม่เป็นป่าเนี่ยมันก็ยังพอมีแสงหน่อยแต่พอเข้าไปในป่าปุ๊บเนี่ยมันมันเริ่มมืดมองไม่เห็นแล้ว เขาก็ฉายไฟไป พอฉายไฟไปมันก็เห็นตาแดงๆ คือแสงไฟฉายที่ส่องไปในป่าเนี่ยพอเจอตาสัตว์แม้แต่ตาแมงมุมตานกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแสงสะท้อนมาเหมือนกระจกนะครับตาสัตว์เนี่ยจะเหมือนกระจก แสงจะสะท้อนมาถ้าตาเสือก็ จะสีแดงห่างหน่อยนะฮะ เราสังเกตง่ายๆเวลาส่องสัตว์เนี่ยคือ เราเข้าไปเที่ยวในป่าเนี่ยเราใช้ไฟฉายระดับสายตาส่องไปปุ๊บอย่างนี้นะครับ ถ้าเจอตาสีเขียวจะเป็นสัตว์กินหญ้า
อืม
แต่ถ้าตาสีแดงจะเป็นสัตว์กินเนื้อเขาจะแยกอย่างนั้นนะฮะ อันนี้ไอ้ ทิดวิงเนี่ยที่ไปด้วยเนี่ยเออจำชื่อได้แล้วชื่อทิดวิงรูปร่างล่ำบึบเลย ทิดวิงส่องไปปุ๊บไปเจอตา ผมก็มองไม่เห็นเพราะผมเดินตามไปบอกเดี๋ยวกูไปดูด้วย <laughs> เดินตามหลังเข้าไปเดี๋ยวกูไปดูด้วย ปรากฏพอมันส่องเห็นตาเขามันยิงเลยตุ้มเข้าไป พอยิงตุ้มเข้าไปปุ๊บเนี่ย ปรากฏมันไม่ใช่เก้ง มันเป็นหมีควาย อุ้มขึ้นมาเลยครับหมีควาย มันยืนขึ้นอุ้ม ร้อง อ้มาไอ้ทิดวิงทิ้งปืนวิ่งกลับหลังเลย มันเป็น ไอ้ป่าไอ้ป่าสาบเสือเนี่ยสูงแค่แค่หน้าอกอะ ชนผมหงายท้องเลย ผมหงายท้องปุ๊บเนี่ยไอ้หมีก็ยืนมันคงยืนด้วยความโกรธนะเพราะว่าลูกปืนนัดแรกเนี่ยไปเข้าใกล้ๆหัวมันนะแต่มันไม่ตายอ่ะ ผมก็ตกใจแต่ปืนสิบเอ็ดผมเนี่ยผมขึ้นลำไว้อยู่แล้วขึ้นลำขึ้นลำแล้วก็เซฟเขาไว้อยู่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยมันมีลูกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมไม่ใช่ลูกหัวบอลธรรมดานะลูกหัวบอลลูกไม่กี่บาทฮะ มันไม่แรง เขาจะมีลูกหัวรู jacket hollow point เนี่ย ของเฟเดอรัล ของยี่ห้อวินเชสเตอร์ ของยี่ห้อเลมิงตัน แต่มันมีอีกอันหนึ่งรู้สึกจะเป็น เขาเรียกลูก Black Talon หัวจะดำเลยแล้วก็เป็นหัวรูมีแฉก กระสุนอื่นนัดหนึ่งประมาณไม่กี่บาทสิบสิบกว่าบาทไอ้ลูก Black Talon เนี่ย นัดร้อยร้อยกว่าบาทนะครับสมัยปีหนึ่งเจ็ดนะครับร้อยกว่าบาทเงินเดือนผมเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเงินเดือนผม ผมก็ไปซื้อมาแปดนัดไว้สำหรับคาปืนเขาไว้ถ้ายิงกับคนร้ายเนี่ยนัดเดียวเนี่ยอยู่แน่ มันจะแรง ผมตกใจมันระยะห่างไม่กี่เมตรอ่ะ ก็ใช้ปืนสิบเอ็ดมมผมเนี่ย ทิ่มสองมือเข้าไป ยิงหมี ตุ้ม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 ยิบเลยหมดแม็กไอ้แม็กลูกกระสุนสำรอง ห้อยอยู่ที่เอวเนี่ยแม็กละเจ็ดนัด สองแม็กสิบสี่นัด ไม่ใช้กระสุนสำรองแล้วครับก็หมุนตัวได้ก็ตะกายทิ้งปืนเลยตะกายหนีเพราะว่า หมีมันชะงักโดนปืนแล้วมันก็ชะงักเงี้ยแต่มันก็จะเข้ามา แต่ว่ามันยังไม่ได้ทิ้งตัวควบผมนะ โอ้ยตาเหลือกเลยหนีอย่างหมาเลยพระขม้าหลุดเลยเหลือกางเกงในตัวเดียวเนี่ยห้อยปืนมาครับวิ่งวิ่งมาที่กระท่อม แต่ไม่ได้วิ่งหนีแบบหมานะวิ่งมาเอาปืนลูกซองห้านัดผมที่วางเข้าไว้อะ พอได้ลูกซองห้านัดได้ผมก็วิ่งสวนเข้าไปอีก สวนเข้าไปว่ามันจะตายไม่ตาย ผมเห็นมันนอนฟุบอยู่ผมก็ใส่ได้ลูกซองห้านัดเบาหนิงอะลูก เอฟ จี ยิงไปหนึ่งนัดเนี่ยจะมีกระสุนนะเก้าเม็ดก็อัดไปตุ้ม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 ไป ปุ๊บมันก็นิ่งไม่ไหวติงเนี่ย เขาบอกว่าสัตว์เนี่ยถ้าตายจะลืมตา ถ้าเกิดว่า มันยังหลับตาแสดงมันยังไม่ตาย <laughs> ผมก็ดูเอ๊ะมันหลับมันลืมว่า <laughs> มันมันหลับหรือมันลืมนะจะเอาไม้แหย่ก็ไม่ได้เดี๋ยวมันตกเอาตายนะฮะ นี่เป็นการยิงสัตว์ที่ไม่ได้ตั้งใจเลย ไม่ได้ตั้งใจผมจะไม่ค่อยล่าอะไรเลยนะครับ แต่คนอื่นเขาจะล่าผมก็ไม่ได้ห้ามถ้าได้มาผมก็กินกับเขาด้วยมาแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเตรียมหมูเตรียมไก่ไปแล้วนะฮะจะเข้าป่านี่ผมจะ เอาไก่สองตัวสับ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 เข้าไว้ รากผักชี หอมอ่ากระเทียมรากผักชีกระเทียม ใส่เกลือหน่อยจะทำไก่คั่วเค็มไปไก่คั่วเค็มไปก็จะ ทำไปสองตัวนี้ก็อยู่ได้หลายวันมีอะไรข้าวสวยร้อนๆก็จะ ไก่คั่วเค็มใส่ไปชิ้นสองชิ้นก็กินนะครับแล้วก็น้ำพริก น้ำพริกเผาตำไปเองเมื่อก่อนไม่มีน้ำสมัยก่อนไม่มีน้ำพริกเผาขายอย่างนี้นะครับ สมัยผมนี่